ก็รู้สึกว่าพออายุเริ่มเยอะแล้วก็ผิวมันเริ่มตก ก็วันนี้นะคะ คุณแทนก็จะมาปรับรูปหน้านะคะ ผิวเริ่มตกนะคะ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของกระดูกทรุดนะ เห็นไหมคะ ช่วงใต้ตาตรงนี้ เขาก็จะบางลงนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆ ตรงนี้แทบจะไม่ค่อยมีมิติ ไม่ค่อยมีเหลี่ยมมุมเท่าไหร่ทำทั้งหมด 2 โปรแกรมด้วยกัน 1 คือตัวตะข่าย Mesh Lift แล้วก็ทำอีกอันนึงคือโปรแกรม MicroHya นะคะฝั่งนี้นะคะ บริเวณช่วงขมับเห็นไหมคะหมอเติมไปให้ก็จะดูเต็มขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้เติมนะคะ ดูช่วงใต้ตาเนาะเห็นไหมคะ ใต้ตาฝั่งนี้เขาจะดูเต็มขึ้น ขณะที่ข้างนี้ยังไม่ได้ทำเห็นไหมคะว่า ตรงนี้ ดำคล้ำลึก เพราะว่าตัวกระดูกตรงนี้ทรุดด้วยนะคะ แล้วก็ผิวตรงนี้เนี่ยมีการสะสมของตัวเมลานินทำให้ดูคล้ำขึ้นเดี๋ยวมาดูช่วงร่องแก้มตรงนี้นะคะ ยิ้มนะคะ เห็นไหมคะว่าร่องความเข้มข้นของร่องอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน ในฝั่งนี้นะคะ ด้านที่ทำแล้วทำการยกขึ้นไปด้วย แต่ร่องเนี่ยยังไงยังเห็นอยู่บ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ ก็ดูตรงร่องแก้มนะคะ ตรงนี้ก็จะชัดเลย ฝั่งนี้เห็นไหมคะ ยังมีร่องแก้มอยู่นะคะ ในขณะที่ด้านนี้ทำแล้วเห็นไหมคะ ดูเต็มขึ้น กรอบหน้าช่วงนี้จะดูชัดขึ้น เห็นไหมคะ ตรงนี้คมกริบที่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำเห็นไหมคะ ตัวกรอบหน้าตรงนี้จะยังไม่ค่อยชัดนะคะ อันนี้คือเป็นผลลัพธ์หลังทำทันทีและก่อนทำก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันมาก เจ็บไหมคะ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
สบายสบายเหมือนมดกัด